สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ของคนทั้ง7วัน ประจำวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยวันนี้อาจจะมีความน้อยใจความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ หรือ5ถ้วยวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ อัศวินดาบนะคะ อัศวินดาบวันนี้ชาววันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีดวงให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันทำอะไรดูเร่งๆรีบๆแข่งขันกับเวลานะคะ หรืออัศวินดาบนะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้อาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างาน อาจจะมีในเรื่องของการถูกตำหนิติติงเกิดขึ้นนั่นเองนะคะทำให้ชาววันอาทิตย์อาจจะมีความรู้สึกว่าน้อยใจนะคะ น้อยใจต่อโชคชะตานะคะ น้อยใจกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ อย่ามัวแต่อยู่กับคำว่าน้อยใจนะคะ อยู่กับคำว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราต้องอยู่กับปัจจุบันและมองไปถึงอนาคตด้วยนะคะ ยังมีเพื่อนที่ดียังมีมิตรที่ดีนะคะ ยังมีคนที่เขาพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือเรา support เรานะคะ เรียกว่าการงานถ้ามีปัญหามองหาคนพูดคนคุยนะคะ มองหาคนช่วยเหลือนะคะ คนรอบข้างที่เขายังรักแล้วก็เป็นห่วงเราก็ยังมีอยู่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอาทิตย์วันนี้นะ เรียกว่าการเงินนี้เข้าซ้ายจ่ายขวากันเลยทีเดียวนะคะ แต่การเงินก็เรียกว่ารอดนะ รอดแบบมีปาฏิหาริย์นะคะ รอดแบบมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ ในช่วงนี้นะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรต้องจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ เรียกว่ามันจะมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ บางทีหมดไปกับสิ่งที่เราคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ เรียกว่ายังค้างคายังคาราคาสั่งยังรักรักเลิกเลิกนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ หันมาปรับความเข้าใจกันดีกว่านะ พูดคุยกันนะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างมันสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดหมอฟ้ามองว่ายังคิดถึงแฟนเก่านะ คิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะนะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะ แต่ตัวเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกนะคะ ปวดปวดเมื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการตึงช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงต้นคอด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ 9 ดาบเครียดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะ เรียกว่าอยู่กับความวิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่รู้สึกว่านอนฝันไม่ดีเลยนอนไม่ค่อยจะหลับแนะนำว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ หรือเช้ามานะคะ ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยากจะบอกว่าวันนี้โชคลาภไม่มีนะ ต้องพึ่งดวงจากเพื่อนนะคะ หรือจากคนรู้จักนะคะ จึงจะพอมีโชคอยู่บ้างนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข 9 มีเลข 5 มีเลข 1 และเลข 6 นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ 10 ถ้วย 10 ถ้วยความสุขความสำเร็จความสมหวังการได้รับข่าวดีนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ประสบผลสำเร็จดีนะคะ ได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ รวมถึงไพ่10 ดาบนะคะ 10 ดาบนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการปลูกสร้างบ้านนะคะ การต่อเติมการซ่อมแซมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ 10 ดาบเนี่ยใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกงานรับเหมางานก่อสร้างอันนี้จะไม่ได้ส่งผลนะคะนะ หรือว่า 10 ดาบกับ 10 ถ้วยเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทำในเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะ เงินประกันอะไรพวกนี้นะคะ 3 ไม้เท้านะคะ หมายถึงการได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ เดินทางไปติดต่องานนอกสถานที่นะคะ เดินทางไปตั้งบูธงานอีเวนต์นั่นเองนะคะนะ เรียกว่า3ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ การทำงานจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ แต่อาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ แต่ก็เรียกว่าสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันจันทร์นะ เรียกว่ากินเก่งทานเก่งนะคะนะ อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์ การเงินวันนี้นะคะ ชาววันจันทร์อาจจะหมดไปกับการต่อเติมนะคะนะ หรือว่าการสร้างบ้านนั่นเองนะคะ การเงินเรียกว่าบางคนนี่ได้มาจากหลากหลายช่องทางนะ หมอฟ้ามองว่าชาววันจันทร์การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะตึงๆมืออยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ 10 ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีดวงของการได้พบรักนะ ได้พบรักกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เขามีตำหนินั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกปวดหลังปวดกระดูกสันหลัง บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการฉีดยาปลุกฝีฝังเข็มนะคะนะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ชาววันจันทร์วันนี้นะ ไปบริจาคโลหิตนะคะ จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยนะคะ เพราะว่า10ดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ1ถ้วย1ถ้วยหมายถึงข่าวดีก็มีเข้ามานะข่าวไม่ดีก็มีนะคะ1ถ้วยจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆมาให้นะคะชาววันจันทร์ถ้าถามถึงโชคลาภวันนี้ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะแต่ก็เหมือนที่บอกอย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะอย่างน้อยๆเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนะคะตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0มีเลข0และเลข3นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารนะคะ The Moon เลยนะช่วงนี้นะคะชาววันอังคารอยู่กับความวิตกกังวลนะคะนะ The Moon กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะอ้อนวอนอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือทำนะคะความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะแต่ The Moon จะส่งผลดีสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนค้าขายช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนงานนิยายก็ได้ด้วยนะ อัศวินเหรียญนะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากความฝันนะคะหรืออัศวินเหรียญเนี่ยเรียกว่าชาววันอังคารเป็นคนที่ใจใหญ่นะนักลงทุนกล้าได้กล้าเสียนั่นเองนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะหรือใครที่กำลังคิดจะลงทุนทำอะไรต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะนะเรียกว่าต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆนะคะรวมถึงไพ่ Wheel of Fortune นะคะจะเกี่ยวข้องกับอสังหาบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนพ่อค้าคนกลางนะคะ หรือใครที่เหมือนที่บอกนะคะนะบางคนอาจจะแบบ อยากซื้อที่ดินเปล่านะคะนะเพื่อที่จะเอาไว้เก็งกำไรอะไรพวกนี้นะคะนะก็เรียกว่า ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะการงานมั่นคงดีนะคะนะการเงินจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจะได้รับข่าวดีมีโชคเข้ามาด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าชาววันอังคารความรักนี้ช่วงนี้อาจจะมีบ้างหึงหวงระแวงนะคะไม่ค่อยจะไว้วางใจให้กันนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันอังคารนะคะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะหรือเดอะมูนบางคนนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะไบโพล่าด้วยนะโรคส่วนตัวสูงนะคะช่วงนี้นะไม่แนะนำว่าให้อยู่คนเดียวนะคะออกไปพบปะเพื่อนฝูงออกไปเจอกับสังคมบ้างนะคะมันอาจจะมีในเรื่องของความคิดใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร 1ดาบนะคะ1ดาบนี้ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะความสำเร็จมันจึงจะเกิดขึ้นนะคะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะแต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าความพยายามนะคะความมุ่งมั่นของตัวเรานั่นเองนะคะ มาดูตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะมีเลข1มีเลข8มีเลข6และเลข0นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะชาววันอังคารนะวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดนะคะหรือว่าปล่อยกุ้งหอยปูปลาก่อนนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธ1เหรียญเลยนะ1เหรียญดวงดีดวงหักดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่มีโชคลาภลอยเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆมาให้นะคะ1เหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเงินทั้งนั้นเลยนะวันนี้นะคะ7เหรียญก็มานะคะ7เหรียญนี้บางคนอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังอยากจะได้รถอยากจะได้ยวดยานพาหนะนะคะรวมถึงไพ่7เหรียญนะคะบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มนะคะใครที่มีงานทำอยู่แล้วนี่การงานมั่นคงนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรลงทุนนะคะนะต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อน4เหรียญนะคะบ่งบอกว่าต้องรอบคอบด้วยนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะมันยังไม่มั่นคงมันยังไม่คงที่ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีงานประจำอยู่แล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ รวมถึงถ้าการเงินนะคะการเงินไม่ติดขัดนะมีรายได้ที่ดีมีโชคเข้ามานะคะมีเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะคนโสดนะคะอยากจะมีรักดีๆนะคะแต่ก็ดูเหมือนกับช่วงนี้อาจจะต้องเหงาๆไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดสุขภาพชาววันพุธนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้นะคะมวนท้องปวดท้องนะคะหรือว่าเจ็บตามเนื้อตามตัวนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ8ดาบนะ8ดาบเนี่ยมันมีความเครียดมีความกังวลนะคะมีความอึดอัดใจอยู่นะคะหรือบางคนนี่เรียกว่าถูกมัดมือชกด้วยนะคะนะแต่8ดาบนะไม่ว่าปัญหามันจะรุมเร้าเข้ามาแบบไหนนะคะทางออกของคุณมีนะคะชาววันพุธนะเพียงแต่ว่าต้องตั้งสติต้องรอบคอบเท่านั้นเองนะคะอย่าหมกมุ่นกับอะไรที่มันเป็นในเรื่องของความทุกข์นะเราต้องรู้จักที่จะปล่อยวางนะคะนะเปิดรับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆที่กำลังจะมีเข้ามานะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข8มีเลข1มีเลข7และเลข4นะคะ หรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัส Justice นะคะ Justice วันนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไรต้องเพิ่มความรอบคอบเพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเองนะ Justice จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารการเซ็นสัญญานะคะการค้ำประกันดูให้ดีดูให้รอบคอบหรือตัวเราอาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ Justice นะคะการงานมั่นคงดีนะคะนะ Hermit นะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะหรือบางคนนะคะเรียกว่ามีดวงของการได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะได้รับงานโครงการใหญ่ๆอาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาต่อสัญญากันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ4ถ้วยนะคะแต่ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจนะคะในช่วงนี้นะคะเรียกว่าอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะนะเดี๋ยวมันจะเสียงานใหญ่จะพลาดงานใหญ่นะคะทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะพร้อมที่จะรู้จักคำว่ารอคอยนั่นเองนะคะโอกาสดีๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะตัวเลขจากเอกสารตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะการเงินนะคะในวันนี้เรียกว่าชาววันพฤหัสนะคะนะใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะหรือใครที่ติดต่อแบงก์ธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้หมอฟ้ามองว่าชาววันพฤหัสยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้อาจจะมีบ้างงอนกันน้อยใจกันนะคะพูดคุยอะไรไม่ค่อยจะเข้าหูกันนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันอย่างอนกันนานนะคะนะเรียกว่างอนแต่พองามก็แล้วกันนะคะความรักช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะดูจืดลงนะความรักช่วงนี้นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะช่างเลือกนะคะนะเรียกว่าบางทีมีคนเข้ามาจีบมาพูดมาคุยแต่อาจจะยังไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับชาววันพฤหัสนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะเรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกท้องลำไส้ปวดท้องท้องร่วงท้องเสียนะคะโรคกระเพาะนะคะแก๊สในท้องเยอะอะไรพวกนี้นะบางคนกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึงในวันนี้นะชาววันพฤหัสมีดวงของการได้เดินทางไปไหว้พระนะคะเดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส1ไม้เท้า1ไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะมีในเรื่องของภาษาการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ1ไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะประสบผลสำเร็จค่ะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข1มีเลข9มีเลข4นะคะ อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะวันนี้อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันศุกร์3ถ้วยเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะ เรียกว่าหมายถึงการได้รับข่าวดีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองภาษีสังคมเยอะนะคะ ชาววันศุกร์นะ2ถ้วยได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่นะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้มีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ The Sun นะคะนะ เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ The Sun นี้เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยนะ ใครที่รอคอยอะไรอยู่นะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีนะคะ วันนี้เรียกว่าจะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ ได้คู่หูได้ที่ปรึกษาเข้ามานะคะ ได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะ หรือว่าใครบางคนที่กำลังรอคอยในเรื่องของงานนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะ การค้าการขายมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะการเงินนะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารจะให้โชคนะคะ เรียกว่าการเงินวันนี้ไม่ติดขัดนะคะนะ เรียกว่ามีรายได้ที่ดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักสองถ้วยเป็นความรักที่ดี เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แฮปปี้มีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการสละโสดการได้พบรักนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันศุกร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตานะ แสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะเพราะบางคนอาจจะอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ The World นะ The World นี่ดวงดีดวงเฮงนะคะนะ The World หมายถึงจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จะเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่จะประสบผลสำเร็จค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ มีเลข1 มีเลข3มีเลข2และเลข9นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ Chariot นะคะนะเป็นไพ่ของการเดินทางนะคะนะ Chariot นี้เรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะ สู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ Chariot นี้เรียกว่าไม่ได้ได้อะไรแบบง่ายดายนะต้องเริ่มต้นนะคะนะต้องลงมือทำนะคะ เรียกว่าเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้ตังค์ด้วยนะคะหนึ่งถ้วยหมายถึงการได้รับข่าวดีชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะงานเดินทางนะคะงานโลจิสติกก็ได้นะหรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยค้าขายได้นะคะอาหารของกินนะคะนะเรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะการงานมั่นคงดีนะคะวันนี้นะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีนะคะการเงินวันนี้นะชาววันเสาร์นะคะนะเรียกว่าจะมีเงินก้อนเข้ามาจะมีโชคเข้ามานะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่า1ถ้วยเป็นความรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ แฮปปี้มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรัก ได้พบคนถูกใจ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ บางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์นะ เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วน น้ำหนักตัวขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการแน่นหน้าอกเจ็บทรวงอกบ้างนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ 3ดาบนะ 3ดาบนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคระวังมันจะเฉียดด้วยนะ เรียกว่า3ดาบอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ แล้วไพ่3ดาบวันนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของสภาวะอารมณ์คำพูดนะคะ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ของกินนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข3 มีเลข7 มีเลข1 และเลข0นะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ มาดูตัวเลขนำโชคท้ายคลิปกันบ้างนะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขอะไรนะคะ หมอฟ้าจะจับ5ใบนะ ใบที่1นะคะ เลข7ค่ะ เลข6 เลข6 เลข9 เลข5นะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข7 มีเลข6 มีเลข6 มีเลข9 และเลข5นะคะ